เลยเออ
เบาๆเบาๆ แป๊บตก
ลึกๆก่อนโยนเข้าไปลึกๆก่อนเดี๋ยวก็
ตุยตุย เอาใส่มาข้างในนั้นเนี่ย
เออ
เขาบอกให้ถ่ายเป็นล็อกวักเออเป็นสามนาทีพอเป็นล็อกวักอะ
ลูกเสือจิตอาสา นะกวาด ลานวัด
อาจารย์
กวาดลานวัดนะ อ่ะแบ่งกันกวาดให้เป็นกองกวาดให้เป็นกองแล้วเอาถังขยะมา เออ กวาดข้างบนก่อนได้ข้างบนด้วยเนี่ย ตรงต้นมะม่วงครับ เราต้องไปสำรวจแล้วแหละนู่นไงเข่งไงไหมตะกร้าหน่อย มา
กวาดเป็นกรอบ
ใครที่ไม่มีไม่กวาดไปเอาตะกร้ามาเร็ว อ่าเป็นกองเป็นกองไว้ครับ จับได้จับตะกร้าคนนั้นไม่พอก็ต้องไปทิ้งก่อนแล้วก็เอามาใหม่รอบ
ไม่ได้หรอกครู เหลือเจ็ด ครูป้ายถ่ายอยู่ครู